สูตรคูณถอยหลัง สิบสอง สิบสอง หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ สิบสอง สิบเอ็ด หนึ่งร้อยสามสิบสอง สิบสอง สิบ หนึ่งร้อยยี่สิบ สิบสอง เก้า หนึ่งร้อยแปด สิบสอง แปด เก้าสิบหก สิบสอง เจ็ด แปดสิบสี่ สิบสอง หก เจ็ดสิบสอง สิบสอง ห้า หกสิบ สิบสอง สี่ สี่สิบแปด สิบสอง สาม สามสิบหก สิบสอง สอง ยี่สิบสี่ สิบสอง หนึ่ง สิบสอง สิบเอ็ด สิบสอง หนึ่งร้อยสามสิบสอง สิบเอ็ด สิบเอ็ด หนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ด สิบเอ็ด สิบ หนึ่งร้อยสิบ สิบเอ็ด เก้า เก้าสิบเก้า สิบเอ็ด แปด แปดสิบแปด สิบเอ็ด เจ็ด เจ็ดสิบเจ็ด สิบเอ็ด หก หกสิบหก สิบเอ็ด ห้า ห้าสิบห้า สิบเอ็ด สี่ สี่สิบสี่ สิบเอ็ด สาม สามสิบสาม สิบเอ็ด สอง ยี่สิบสอง สิบเอ็ด หนึ่ง สิบเอ็ด สิบ สิบสอง หนึ่งร้อยยี่สิบ สิบ สิบเอ็ด หนึ่งร้อยสิบ สิบ สิบ หนึ่งร้อย สิบ เก้า เก้าสิบ สิบ แปด แปดสิบ สิบ เจ็ด เจ็ดสิบ สิบ หก หกสิบ สิบ ห้า ห้าสิบ สิบ สี่ สี่สิบ สิบ สาม สามสิบ สิบ สอง ยี่สิบ สิบ หนึ่ง สิบ เก้าสิบสอง หนึ่งร้อยแปด เก้าสิบเอ็ด เก้าสิบเก้า เก้าสิบ เก้าสิบ เก้า เก้า แปดสิบเอ็ด เก้า แปด เจ็ดสิบสอง เก้า เจ็ด หกสิบสาม เก้า หก ห้าสิบสี่ เก้า ห้า สี่สิบห้า เก้า สี่ สามสิบหก เก้า สาม ยี่สิบเจ็ด เก้า สอง สิบแปด เก้า หนึ่ง เก้า แปดสิบสอง เก้าสิบหก แปดสิบเอ็ด แปดสิบแปด แปดสิบ แปดสิบ แปด เก้า เจ็ดสิบสอง แปด แปด หกสิบสี่ แปด เจ็ด ห้าสิบหก แปด หก สี่สิบแปด แปด ห้า สี่สิบ แปด สี่ สามสิบสอง แปด สาม ยี่สิบสี่ แปด สอง สิบหก แปด หนึ่ง แปด เจ็ดสิบสอง แปดสิบสี่ เจ็ดสิบเอ็ด เจ็ดสิบเจ็ด เจ็ดสิบ เจ็ดสิบ เจ็ด เก้า หกสิบสาม เจ็ด แปด ห้าสิบหก เจ็ด เจ็ด สี่สิบเก้า เจ็ด หก สี่สิบสอง เจ็ด ห้า สามสิบห้า เจ็ด สี่ ยี่สิบแปด เจ็ด สาม ยี่สิบเอ็ด เจ็ด สอง สิบสี่ เจ็ด หนึ่ง เจ็ด หกสิบสอง เจ็ดสิบสอง หกสิบเอ็ด หกสิบหก หกสิบ หกสิบ หก เก้า ห้าสิบสี่ หก แปด สี่สิบแปด หก เจ็ด สี่สิบสอง หก หก สามสิบหก หก ห้า สามสิบ หก สี่ ยี่สิบสี่ หก สามสิบแปด หก สอง สิบสอง หก หนึ่ง หก ห้าสิบสอง หกสิบ ห้าสิบเอ็ด ห้าสิบห้า ห้าสิบ ห้าสิบ ห้าเก้า สี่สิบห้า ห้าแปด สี่สิบ ห้าเจ็ด สามสิบห้า ห้าหก สามสิบ ห้าห้า ยี่สิบห้า ห้าสี่ ยี่สิบ ห้าสาม สิบห้า ห้าสอง สิบ ห้าหนึ่ง ห้า สี่สิบสอง สี่สิบแปด สี่สิบเอ็ด สี่สิบสี่ สี่สิบ สี่สิบ สี่เก้า สามสิบหก สี่แปด สามสิบสอง สี่เจ็ด ยี่สิบแปด สี่หก ยี่สิบสี่ สี่ห้า ยี่สิบ สี่สี่ สิบหก สี่สาม สิบสอง สี่สอง แปด สี่หนึ่ง สี่ สามสิบสอง สามสิบหก สามสิบเอ็ด สามสิบสาม สามสิบ สามสิบ สามเก้า ยี่สิบเจ็ด สามแปด ยี่สิบสี่ สามเจ็ด ยี่สิบเอ็ด สามหก สิบแปด สามห้า สิบห้า สามสี่ สิบสอง สามสาม เก้า สามสอง หก สามหนึ่ง สาม สองสิบสอง ยี่สิบสี่ สองสิบเอ็ด ยี่สิบสอง สองสิบ ยี่สิบ สองเก้า สิบแปด สองแปด สิบหก สองเจ็ด สิบสี่ สองหก สิบสอง สองห้า สิบ สองสี่ แปด สองสาม หก สองสอง สี่ สองหนึ่ง สอง